โตพี่น้องทีมงานกำลังบุกลุยซอยเป็นไดคักบ่
โอ้แล้วกินแห้งอะไรกิน
มันมีเกลือแห้งเนาะใส่เกลือเนี่ยใส่เกลือหน่อย
ฮะ
สุดยอด
เอาไว้เนาะ
ไฟละบ่
อ๋อ
ใช่ยังแน่แล้ว
ยัง
โอ้
ได้เดี๋ยวพี่
อ่ะเมาดิโอเคแล้วป่ะนี่
เป็นไดกอยแล้วแล้วจอยนี่ นี่
ได้เลย
อืม
ปั๊บเก่าบัดนี้
มาทิพ
มาชิมบ่
ครับครับ เอ็ดเลย มานะตู้น้ำนะมาให้ให้นี่
สิบสองเลย
ฮะ
สอง
เจอพ่อแพ้เด็ด
มึงคอยนั่งลาบกัน
ต้องช่วย
เด้ได้หน่อย
นี่ จิ้มข้าวคอยกองข้าวน้อย
ว้าให้ได้จะกินเบิดในมาพี่เรียบร้อยบ่นี่
เห็นบ่
มาไม่ได้นะฮะ
อ๋อแต่ซอยตับนี่แหละยังต้อนน้อยแท้นี่ <laughs> เวทอะดิ
เบิดเลยพักพักบัวนะ
ยังไม่ได้ใช้เกลือนี่เนาะ
ในกูในคุ
ยัง
คอยลุยได้นี่
นี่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 ส่วนนี้ส่วนทางหางมันนี่ยังเยอะแยะตู้
เบาลิ
นะตัวบัวหลาย
เอา เอาโอเคโอเคใช่เลย
ถ้ามันเค็มนี่
เขาบอกหอมปียังอยู่
แล้วให้เบาลิไปปรุง
ถ้ามันเค็มนี่ให้ไอเทิร์ดเด้อ
บ่บ่ให้เทิดปรุงแล้ว
พอลูกแพทย์
ฮะ
ถ้ามันเค็มให้ไอเทิร์ดเด้อ
ไปนะ
บ่ให้แล้ว
หาเรายังเราจะเกลือลายบ่
ค่อยเป็นผู้ลาบ ให้ไอเทิร์ดเดี๋ยวนี้
พริกคือพริกดิบกับขั่ว
มันเผ็ดอยู่บ่พริกรุ่นนี่
พริก
มันเผ็ดแบบจืด
ปั้นได้บ่ได้อันขั่ว
บ่ได้ปั้นได้ต่ำอันนี้ฮะ
ปั้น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 บ่ได้ขั่ว
อันนี้ได้
แม่น
ขั่วอยู่
มันแซ่บได้ซะ
ขั่วอยู่หาแต่ว่าขั่วบดขั่วใหม่
บ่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 ได้ขั่วแต่เบิ่งมาพริกนะปั้นซื่อๆจับ
แล้วแป้งนัวผงชูนัวดิ
เด้เด้เด้
ปั้นซื่อๆแม่นปั้นซื่อๆบ่ได้ขั่ว
เขาเขาเครื่องปั่นเอาเนาะ
แป้งนัวมันได้คือถงน้อยแท้นี่ ฮะ
เป็นว่าอายุโนโมโตจากวัดสวยแดงจากธรรมชาติ
ไอ้เทิดได้กินลาบงัวอีกแล้ว
เนาะ
<laughs>
กับเฮียบอสบ่าวกับไพ่แน่จัดโอพ่อพ่อแผ่น้ำ กับทีมจอดำบาดาล มือนี่พี่น้อง
ใช่แล้วบีปอมเนี่ยเทิด
ไป
ยังยัง
เรียกได้นี่
เดี๋ยวถ้าเอาไปใส่หม้อเด้อเถิด
เจียกหน่อย ขมหน่อยเจียกหลายขมหลาย
ผมตายบ่เอาเรื่อง
เจ้าแพงอันตัวมันเรือนี่เจ้าเผื่อเจ้ามีลาบงัวกินอีกก็ไม่ใช่เนาะ
อืม
มีอยู่แล้ว เจ้าหน่อยว่าบอสจมอยากอีก
ตัวขล้น
เอฟซีก็จัดให้รู้ล่ะ
ว่าดอกบ่วงเอามาก้านเดียวมันก็ล้นยากแท้นี่
ใช่แล้วเขาขวดอะไรบ่
ยัง
เดี๋ยวเขาขวดขาวนั้นถุงน้ำเดี๋ยวเจ้าใช่
นี่
โอ้ย
อ้าวของแท้โลดนี่
แนวขล้นก็ได้ทำแนวทอดไข่
<laughs>
ป๊อด ซอยลาบก็ได้ เพิ่นหายตักไปหาเพิ่นนะ
เนาะหวาน
ลาบมานี่บกบกคักถึงมือนั่นเนาะ ซอยผักหอมให้ได้โอ้
พอแพทย์ช่วยนะ
ฮะ
โอ้พอแพทย์หาย
พอแพทย์ให้หมู่บ่ได้นี่ ฮะ
หายงู
บ่พอลูกแพทย์
โดย
ให้หมู่บ่ได้นี่
บ่ได้ให้
เอา
บ่ให้น้ำใส่น้ำเย็นให้กันกินจักดิตู้ก็ได้
เผ็ดแห้งเผ็ดแห้งบ่บ่ได้
ใส่อยู่ ใส่อยู่
มาขอให้มา
เอาให้นะ
เฮ้ยจุก นะ
ใช้ข้าวคั่วก็ซื้อมานะ
บ่แม่นนะบ่
อืม
เอา น้ำเย็น
ขอบคุณขอบคุณ นั่นแหละ
ปิดก่อนเนอะ
โดยโดย อ่าต่อน้อย อันนี้ก็ได้กินย้อนผู้ใหญ่เบิ้นสนับสนุนแท้ๆเนาะ
เอา อันนี้ค่อย
หน่อย
แมน
คนผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเด้
ไว้ให้
ไว้ไว้สบาย
ออยู่ต่างประเทศพุ่นแล้ว
เออไว้ให้กับหาทุกอย่างแค่นั้นพวกแค่นั้น
เพิ่นก็ได้
เอาบอลิ
บ่แม่นได้อยู่ไกลๆนะ
โอ้
เอานี่ ไว้แล้ว
มาเบิด
นี่
พอ โอ้นี่บอลิเอาไปใส่หม้อนั่นนี่
ต้องหอม
สั้นนะว่านี่จังหน่อย
สั่นไปนะ
ไอ้เทิดไว้ให้เมียเราเนาะนี่เนาะว่าเนาะ
เอฟซีคอยว่าทุกก้อนชื่อรถใหญ่แล้วอ่ะ
เราเป็นเจ้าของเฮือนนะ
สบายนะ
อืม
นี่ออกรถอีกแล้วครับทุกคน
พอแผ่นของจักแล้วว่าอันลุงก้อนซื้อรถใหม่
นี่
คือรถหยังอะนะ
นี่แม็ก
รถจักรยาน
ว่าดอก
อ่ะไปเรียนแล้ว
อีแม็กพุ่นนะ
เออ
ว้าวอะไรบ่เดี๋ยวนี้
ลุงก้อนเราซื้อรถใหม่ได้ดิ
บ่แพ้คือตกข้าวได้บ่แพ้
ทุกคนซื้อรถใหม่แล้วอ่ะท่านบอกพอน้องเป็ดเด้อว่ะ ฝนตก
มักพริกเขาอันนั้น มักพริกเขาตากแห้งซื่อ
ปั้น
แห้งนะไปปั้นข่อยยังว่าอยู่
บ่ได้คั่วอันนี้
บ่ได้ขัวบางทีบ่ได้ขัว
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าว้บอสลาบงัว
โอ ย
เป็นในนั้นไหนบ่บ่ได้
คลิปบ่าวบอสลาบงัวคลิปนี้บ่าวบอสเลย
แม่น
ลาบงัวขัวไก่บอบอสสุดยอด
โอเคพี่น้อง
ไปไปไปบอกเพิ่นนั่นโจ๊กก่อนปั้นนะมากินกินข้าวก่อนมันสิมันสิขึ้นอืดนะ
ปิดจักบ่
ไปเบาลิบอกเพิ่น
ข้าวพอกินบ่
ฮะ
พอกินบ่ข้าวนะพออยู่เนาะ
พออยู่ดอกนี่ติดขวดก็มี
เออสามที่
น้ำเฮียบอสก็มีอีกนิดนึง
เอาเอา บ่ได้เอามา
บ่มาบ่
แม่น
บอกข่อยมาสิเนาะเฮียบอสนี่
อ่า
เสียกระโดดอ่ะ
มันมันสิขึ้นอืดได้
กินข้าวกันเด้อทางเด้อ กินข้าวกันเด้อว่ะ
ไปตักย่อไปนะฮะ นี่
แตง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 กับข้ากระตุกเลย
ล้างล้างเราเอา ด้วยเนาะมันตักลาแบ่งกัน
ตัวนี้เอาไว้ให้สบายก็เอาให้บอสเทอร์เอาไว้
น้อยๆไป
ไปบอกมี
เยอะ ตก
พอเพจหายแล้ว
แตกเรียบร้อย
แตกบ่ค่อย
สำหรับคลิปนี้ครับทางเฮียบอสเพิ่น
ไป
ซอยจุพี่น้อง
ไปทางใดแล้วอันเพี้ยนอันน้ำเพี้ยนน่ะเบิดเลย
เอาใครนะ
เดี๋ยวถอกใส่เลยฉันสิกอยไม่เห็นหยัง
ใช่
อ่ามาพี่
ใช่
ตัวนี้นะ
ใช่ซอยจุน่ะ กลับไปใช่น่ะ
ถ้วยชามใบตรงนี้มา
บ่เอาตัวใหม่มา
ทอกทิมทอกทิม
ตัวพิมพ์มาเนี่ย
เอาอัน อ่า
หืมเขาอยู่เมืองไง
เออ
เอาไปห้อยไว้
มา
เออ
เถอะ
จับมาจับ
เอาไว้เอาไว้ให้ผู้ มักอัน รสส้มก็มีเนาะ อืม
อืม หิวของแห้งพี่น้องเลย
มีแต่ว่าเอาถ้วยมาแบ่งแก้วให้เพิ่นละตักให้เพิ่นกินอยู่เพิ่นแล้ว
หิวของแห้งจะว่าท่านว่าที่ได้เอฟซีเลยว่ะหิวของแห้งบ่ได้กินข้าวเช้า เฮียบอสว่าบ่กินข้าวเช้าย่าว่ะ เฮียบอสบ่ให้กินข้าวเช้าพี่น้องมาหัวจวดเรื่อง เป็นยังไงแจ่วพริก บ่ได้เผานี่
แก้วที่ภูเขามันก็
ต้องกินเพชรตะจูนี่มึงเนี่ย
มันเลื่อนๆนะนี่เนาะที่
บ่มันเข่า
ขั่วเนาะ
มันเข่าอันนั้นเดี๋ยวต้องกินเพชรได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวแช่
ถ้วยเด้มีว่าตักแก้วให้เพิ่นนี่ เดี๋ยวบ่ต้องใช้อันนั้นก็ได้
บ่ได้ตกได้เนาะ
อ่ะ
นี่เอาพักแค่ในบทประตู
เอาพักใช้พอตุดังให้ย่อไปให้เพิ่น
เป็นกินลาบงัวไปด้านเลยบ่เด็ด
อืม นี่เด้
ปรุงว่าเถอะ
แบ่งกัน
ฮะ
จะปรุงหรือเปล่า ปรุงเลย
เดี๋ยวกระติบข้าวเธอนะแม่เพิ่นเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้ไปให้เพิ่น เอากินคลิปของเรา ยอมเลยอัน ครับ แก้วบกขั่วเนี่ยเนาะ
แม่น
มันแสบแบบนี้
ได้ เคลื่อนแล้วบ่
เตรียมย่อไปให้เพิ่นได้นั่นเปิดก็
เออเออ
ครับติ๊บนี้อ่ะเดี๋ยวย่อได้บ่
กระติบของเจ้า
เอาไป ห้องเพิ่นมากิน
ถ้ามันอยากขวดก็ขวดเนาะ
แมน ไปไปทีมงานเฮาลุกมากินพร้อมกันได้ อย่าแกล้งหัวได้มัน
มาให้คนไม่เผาไอ้นี่
โอ้ลูกแพทย์อัน เจ้ายา
ตามมาก่อน
ฮะ
ยังแล้วไปจับ
กินน้ำเย็นก่อนฮ้อนนะ
ผมผักเลยน่ะ
ครับครับ
ตามมาชดลงเบิ่งนั่นน่ะ
ฮะ จะเฮาที่กลางกระโตกนะใช้กินแต่บ่มีกระโตก
ตั้งศาสตร์เลย
ตั้งชาติมันจะตั้งชาติแล้ว
กลางชาติเลย
ตู้ทำไฟเราขั้นท่าได้แล้ว
เรากินท่าวะ
อ่า ก่อนได้หนึ่งเราบอก
กินถ่าได้ กินถ่าได้นี่ฮะทั้งนี้ฮะ แต่ก็ไล่ไปนี่บ่เทียนี่
เจ้าไว้ไว้อยู่เท้ายันคนทีมงานอยากเข้าพี่น้องเอ้ย ต้องขออภัย ผู้ที่บ่กินดิบเนาะ
ขอโทษขออภัยขอบใจ เอฟซีขอบใจผู้ใหญ่หลาย
ขออภัยนำที่บ่สุภาพก็ต้องขออภัยนำพี่น้อง มาบอกเพิ่นกินก่อน โอ้เขาแต่งผ้าเข้าไว้เพิ่นลาบงัว เอิบเอิบ ยันแมงวันมาตอมก่อนนะกินข้าวกันไป
พุทก่อนนี่ก่อนแป๊บนึง
เอาเอาตัวนี้ป่ะโอ้โอเคโอเค
แม่นแม่น
เริ่มสุกแล้วตั้งให้เพิ่นอีกนะต้มนะอันใบหนึ่งเนาะพอลูกแพทย์
โดย
โอ้ ตักใช้ใช้ล่ะตักใช้นี่บ่อีกใบหนึ่งให้เพิ่นนะ ตักใช้อันนี้บ่
ๆฮะ
อีกใบหนึ่งนะ
อันนี้บอสเจลดิ
แก้วนี่ใช้
เจียวเจียวนี่เพิ่นเอามาใหม่มันแซ่บกว่า
ตัวได้แคบกว่ากันนี่
เจียวบด
เอาทื่อลงน้ำกันได้นี่
นี่นี่
บอยใบสิเทิดลงน้ำกันแก้วแก้วพอลูกแพทย์อะนะ
ตัวนี้ใครกว่า
ใครอีก
แล้วตักตักใช้ถ้วยตัวนะไปให้เพิ่น
ล่างก่อนไปเถอะ ไปวะ เจ้านั่นแหละมึงขอชิมเด้อขอชิมเด้อ
ยังนะทำแต่ปรุงนะ
ได้แล้วมึงนัวนะบ่บอส
ใช่นะใช่
เจ้าใช่แล้ว
เอ่อในต้มนะ
ยัง
จากแล้วถามไอ้เทิดพู้นแล้วนะไอ้เทิดเป็นผู้ต้มตัวนะ
ยังยัง
เออครั้งละ เออมีแต่จับกูนี่เว้ย
นี่ตับครั้งแล้วครั้งแล้ว
เนาะ
มาทางนี้มีตับดิบ
โอ้ตัวจะเฮ็ดแนวแซ่บเลยนะบ่บอส
<coughs> เนาะ
เฮ็ดแนวแซ่บหลาย
ได้ปะ
มาละมาน้ำใช่บัด
บ่วงบ่วงคอยซื้อมาโลนึงคนได้เนาะเตรียมไปให้เพิ่นได้ใช่แล้วว่าในกระโตกนะ
อ่า มีบ่ประเทศไปหาเพิ่น
มีมีมีบ่วง เอาเรามานั่งกินน้ำกันได้เถิดอยู่พี่เอานะ
เอาถ้วยเด้อเอาอันนั้นมาใส่นะ
ฮะ
โอ้เอาโอ้ เอาโอ้มาใส่นะครับ
เอาโอ้เอาโอ้เอานะ ถ้วยมีสี่ห้าใบมันตักเพื่อทั่วกัน สี่ใบห้าใบ
ครับครับ
เอาตักใส่โอก็ได้เนาะ ห้องมานะพอลูกแพทย์นะ ไอ้สิลงคลิป
ไปขึ้นนั่งถ่ายเด้อ
อยากแหงบ่
พักเอาเอาในคู่เลยบ่
เออกินข้าวคู่เลยแล้ว
ไว้ไว้ไว้วันไหนก็ได้ห้อยไว้
มาห้อน มาอยู่พุ่นเนาะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีมามากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ กองขาใหญ่แม่ขาลูกกองขาน้อยลูกขาแม่
แต่ลาบมาด้วยจ้ะตักแค่นี้บ่
ฮะ
บ่บ่เอานี่ออกเอานี่ออกใส่ถุงยาง
ใส่ผ้ากระติก
ใส่ถุงยางยังไง
ใส่รถรางกันนี่ก็ได้
ใส่ถุงยางไม่แม่นนะใส่ถุงยาง
ใส่หยังจ้ะ
ป้าใส่ถุงยางเหรอ
อันนี้ก็เอามานี่เลยนี่ฮะ
บ่บ่บ่มันขลัมเด้
หืม
เออผมมากินน้ำหลังไหมจ้ะ
เออขลัมขลัม
ใช้กินหลังเบิดนี่แม่นติ
ยังหรอก
นี่บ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 ่ว่าไปนั่นได้บ่เข้าไป
อ่ะ ยังยังยังมีผมมาน้ำหลัง
ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อมีนะนะ
เอาโอ้เอาโอ้
เอาถุงยางไหมมาดูดูอันนะถุงยางพักนะ
เออตัวอย่างพักนะเธอสีชมพูนะ
กิน
มาห้องพักนี่
กินคือป่าอยู่ป่านี่เนาะแถวเนาะ
อ่า น่ะนับขึ้นอีกนับขึ้นอีกมันหมูพอกันนี่ นับขึ้นมาโอ้ สีชมพูหายาก
เดี๋ยวหอมเนาะ เอาไหมผักแล้วอย่างนะฮะเอาตะกร้างแล้วผักเนี่ย
ว่าอะไรจังฮุบใส่ถุงยางคือกันพักก็ได้ เนาะพอลูกแพทย์
แม่น
กินไปกินมากินแต่ซอยแล้วจนอิ่มพี่น้องเอ้ย พอลูกแพทย์พากิน เนาะ
มามามาพอน้องแพทย์
พอลูกแพทย์หิวแห้ง พากินก้อนนั่นเลย เลยอดพอได้ใครก็ได้
เอาไอ้เทิดเอาให้เทิดไปไว้
เดี๋ยวไอ้ใบมาปะ
ไปไว้มาเลย
ไปตั้งไว้ทางหลังก่อนเธอบ่อิ่มก็ตักอีก เอ้ย มาซิปกันเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
ลูกโป่เลยบ่
เนาะ
อืม
โอเคพี่น้องกำลัง
มาไหมพอน้องแพทย์
เพิ่นมีบ่วงแล้วไอ้เทิด
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ทงยางง่ายนะมา
นี่ล่ะ
ลาบซีนบอกว่าเป็นคนลงมือเฮ็ดเลย
นี่
มามามาหุบพังมาตุ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
พอแล้วแม่เอากล้องเข้าไปไว้ทางนั้น
ทางใด ป๊าดคือให้คนนั่งแสบแท้ปั่น
ฮะ
จวดจัดแท้
เอาให้เฮ้ยเฮ้ยคือเผา
แค่ในใส หุบพังมาให้เถิด
เป็นงอนเขาแล้วอยู่นี่ตั้งอยู่นี่
หักวะ
เอาเถอะคือบอยเพื่อนรถกับ
อันนี้
อ่าดิบนะของเขามันเป็น
เออตั้งมุมนั่นพอรู้แพทย์
ยาบ่อีบ่
แล้ว
โอ้
เอามา
บังบังไฟ
มุมนั่นหมอ เออ
โอเค
ตอบมันก็หลายเลยนะ
กินโบเบิร์ดข้าวนะพากันอิ่มเบิดละ มาเด้อพี่น้อง เอฟซีเบิดทุกคน
กล้องขาน้อยกล้องขาน้อยแน่ไหนนี่ฮะไม่ต้องห่วงเฮีย
เอา
ใช้ตับนะ
สบายดีสบายดี
เออเออไม่ได้นะ
สบายดีพอแพทย์จะนั่งย่อๆนะมันบ่แม่นนั่งอื้ออี
เด้อพี่น้อง
ขี่ยอดเนาะ
อืม
โอ้ย
ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งไปเงี้ยไป
เอานั่งเกิบค่อยนี่
ไอ้ นั่งนี่ก็ได้นะ
นั่งเกิบค่อยเอา
โอ้ยว่าวัดได้นะว่าวัด
เอาเอา นั่งเกิบนั่งเกิบเอ้
มามามา
ย
คนละฟ้าเนาะ
ด้อยด้อยมามามาเด้อ
มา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  มันแสบพี่น้องเอกก็เลย
นั่งเกิบเนาะ
กันอยากคั่วก็
แม่น
ทอกใส่หม้อกระทะคั่วเลยเด้อ
ฉันกินได้แบบใดก็ลงมือเลยเพราะว่า
คืออยู่ป่าไง
กินคือ ทหารนี่นะ
โอ
<laughs> ท้หารไปรบนี่นะเนาะ
ปวดอะไร
ว่าทหารไปแบบนี้มันก็พอไปแล้วเนาะ
พูดเลย เดี๋ยวได้แบบว่าทหารได้กินซอยจุหรือบ่
เยอะ
พอไปแล้วบ่เถิดบ่
นี่มาวัดตัวนี้ครับ
อืมผักหอมรวมเบิดหรือว่าฮุบมาให้พ่อแพทย์ดีกว่า
บอกให้ว่ากินผู้เดียว
อืม พ่อแพทย์เดี๋ยวน้ำลายเทื่อแล้วเนาะ
แม่น บ่ว่าดอก
กันน้ำกันนี่ละเด้อ
น้ำกันนี่ละ
บอต้มตับเนาะบอคักเนาะ
อืม สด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  กินได้เธอได้จะได้ไม่บ่ายบุโย เนาะ
แบ่งเป็นชิ้นตอนไว้ให้แล้วล่ะ
แบ่งไว้แล้ว
เราไปใช้เราไปท่าผู้สร้างบ่
ใครแน่แล้วอาการใครแน่แล้วไปก็ยากแล้ว
อืมบ่ห่วงมันนะ
คักอยู่บ่
ครับพอลูกแพทย์พอนะ
อันที่ห้ามพัน
การเป็นให้บ่
ขัดใจเราอีก
อืม ไม่ปล่อยนะเราก็บ่ได้อาละวาดแล้วเนาะ
อืม แต่เราลองเพลงแล้ว
ลองปล่อยไปลองเบิ่งบ่บ่เถอะ
อืม
มานี่มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงของเพลงแล้วเนาะ
แม่น
ไปหันวัดไปหันวัดวันนี่ก็ได้นี่ได้มา
อืม
อืม
อืมคุณทางซ้าย
งาผักให้ว่า
สังคมบ่
มันผักมา งาม
เป็นจะงอนข่อย เป็นหันมาทางกล้องก็
นี่นะมาตั้งน้ำข่อยเหมาะนะพอลูกแพทย์
แน่นบ่
แต่เฮานะนั่งกินข้างให้อยู่แล้ว
ลาบงัวถือว่าท่ายหลายคน
ถ้าให้บ่จอยกับเบาเยี่ยงเบิ่งบ่
อืมจางให้ให้ต้มเลย
อืมบ่จานไหม แต่เกลือลองเบิ่งหน่อย
พอดีบ่บ่เด้
ขึ้นบ่ได้หรอก
น้ำสดได้
ล้างบ่
เอาลง
พอดีพอดีบ่เถอะเด้พอดี
พอดีปะ
พอดีแต่ว่า
พอดีพอดีค่ะ
ไอ้เถิดบุ้ยบวงนี่ปั่นแล้วชดได้อันนางไผ่นะ
นี่จะแง่เอาได้
ม่วง
จับเลยบอกไป
คือว่าสิบสองก้านคน
เอาบ่บ่ ลงไป
อ่า
บ่วงลายอยู่
สองสี่หกแปดคนหนึ่ง
คนแปดคนหนึ่งบ่วงเรือ
เราลงไถนาไปเลยมา
ลงไปนะ
ว่าไปซื้อโลนึงเด้
บ้าไอ้คำไผ่นี่กินคักอะไรเนาะ
เป็นยังไง คักบ่
สุดยอด
กินนึกว่าข้าวข่อยนี่เฮียบอด
สมกับเราเฮ็ดเวียกหนักได้บอกไป
นั่น
แปลว่าเรา อันใดเราเฮ็ดได้เด้เก่งเลยว่ะ
กินกินหลายฮะ
ไป โอ้ย
จนอิ่ม
กินอิ่ม
มีรางวัลให้แล้วอยู่บ่ค่าแล้วกินโซนี่ฮะ
กินอิ่มแล้วผู้ใดก็ได้
ข้าวข้าวแล้วกินหลายเนี่ย
ค่าแล้วกินกิโลนี่นะมีรางวัลให้แล้วอยู่
บ่แน่อาจมีเนาะ
โอ
ร้อเบิ้ง
ข่อยได้ซะ
อืม
มีอยู่บ่
กินบ่โลก็มี
โอ้
อื
หาเบิ้งเนาะ
ม
ค่ากินยอมดิ
อืม
กินก็เฮียบอดข้าวข่อยนี่
โอ้ยข้าวข่อยนี่กินบ่เบิดนะนี่
เฮียบอดไปกินอยากกินข้าวข่อยอาม่าอยากกินเฮียบอด
อืม
มื้ออื่นก็ไปถือมาข่อยข้าวข่อย
คือมา
น่าจะจะดูยังบ่กินได้ดวงใกล้ไปจกผู้
อันนี้ก็
คือ
กินก็ตู้
ซื้อ
หัน
ทางทีม
มีผู้ละซองห่อมาลวกแต่ละมื้อนะ
เบิดก็ตู้
ทางทีมงานเขาก็ดีใจหลายนะที่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนนี่
แม่รับงัวนี่
แม่นบ่ทัน
<laughs> บ่ว่าน้าจมอยู่หั่นเลยเนาะเพิ่นก็เลยอีตุนรู้จ้ะ
แม่น
กินช่วยข่อยได้ตู้เด้อให้เบิดได้ตู้เด้อข่อยข่อยนะ
เคลียร์กันแล้วเมื่อวานนี่เนาะ ว่าลงตัวต้มหมีว่าซะ
เริ่มเลย เริ่มอิ่มแล้วตู้
ฮะ
ข่อยเริ่มจากอิ่มเลยนะ
แล้วเพิ่นเห็นมาวัดอยากลาบงัว
เออ
มันทางเฮียบอดพี่เฮียบอด กินข้าวแห้งข่อยเบิ่งนี่ พัก
อืม
พักกันวางของเปใบบักย่างหย่องเขาอยู่กุ้ง
อืม
นี่
แม่นผักได้ตู้เอ้ยน่ะ
แม่น
เอามาทางนี้เอา
เออคักขนาด
ใครทุบหน่อไม้ก็ได้เรื่องเนาะ
อันไหน
หอมไหม
ของเป็นบ่
นี่บ่
แม่นหอมคักคัก พอน้องแผด
มาหุ่มใส่ลาบแบบนั้นเนี่ย
พอน้องแผดว่าหิวข้าวยังไม่ได้กินตอนนั้นข่อยก็กินก็พอน้องแผดล้าเต็มรถ
เสียดาย
แต่พออยู่ได้ตุ
อิ่มก่อนเนาะ
อิ่มก่อนข่อยย่านข่าวบ่เบิดยังบอกจัดโอกับเฮียบอสกินช่อยนี่
เด้อเข้าคันเบิดเอิ้นเด้อทางหน้าสิเอาไปให้ โดยโดย
เต็มที่ปูรูเลยเนี่ยเข่านะ กองเขาน้อยอย่าประมาทได้กองเขาน้อยนี่ เบิ่งในพี่น้อง เอฟ ซี นี่ กองเขาน้อยยังเต็มปูรูนี่ฮะให้จัดโอกินช่อยกับเฮียบอสเดี๋ยวนี้ฮะ ใจแห้งไงนี่กินกินไปมากเลยอิ่ม
เขาเขาน้อยขาแม่นี่เนาะ
พอดีไอ้เทิดมาไว้นะพอดีนึ่งจูทางกินก้อยชื่อปลากระป๋องมาขวายเพิ่น
แรงมา
รอบแรงบ่
ว้าแต่ซอยจุ ว่าซอยอย่างนี้เพิ่นเอาเธอละสามบ่ <laughs> แต่ต้องมีรางวัลให้แบบนี้เนาะ
บ่วงขวดใส่ได้เพิ่นเห็นน่ะ
แน่
ตอนเดียวพอ
ไม่ถามบอกว่าแม่
เออเบิ่นสาม
สุดยอดเนาะ
ดีใจได้คนกินเก่งมานำเนาะ
อือ
อืม
เอาไว้ต้ม
แบบเพิ่นกินเก่งนะครับก็พื้นนะ
แม่นแล้ว
ส่วนเนื้อตับมัน
มาพ่อไอ้เทิดคนมัก
ลาบงัว
ลาบงัวคือกันเนาะ
นี่เขากันคักมันยังสิ
ครับไป อิ่มได้ป่ะเธอเด้ ยังไงไม่แห้ง
แม่นมีจังมีแฮงเฮ็ดเวียกได้บ่เถิดเด้
แม่น
นั่นก็ชามนี่
บาหมูมาผูมาน้ำหลัง
ไว้ให้ผมมาหลังเนาะ
แม่น
เชื่อเพิ่นย่างมาเบิ่งกับทางเพิ่นกินข้าวกินน้ำแบบบ่เนาะ
แม่น
แม่นบ่ดิ
ครับยังหน่อยบ้าบอสอยากอีกเลยนี่
บ่ได้พ่อหึงบ่
บ่ได้ถึงเผากินกันมีซีน
ว่าดอก
บ่ไปทางใดบ่ ไปนั่นบ่เนาะเฮีย
โอ้ เพิ่นน่ะกิน
เอามาชดอีกแล้วเบิดแล้วบ่นี่
หยังหลายผู้อยู่หม้อ บ่าวไผกินตั้งแต่เริ่มจ้องจากทงยางน้ำอิดบ่ยอมอิ่มยอมเฮาบ่กินหลายเนาะ
สุดยอดเนาะ
ต้องมีรางวัลแบบนี้
ไม่ว่า
อ่ะ
สุดยอด
อันนี้ก็บ่ได้แม่ได้เฮาหายแล้วนะเฮาดีใจได้เนี่ย
สุดยอดเนาะ
แม่นที่เรากิน
เฮาเว้าลำนี่
กินคักกินคัก
แม่กินคัก
อย่าเข้าให้
จะอ่อนนะเนาะ
แม่นไผกินได้ก็
เอาเลยบ่เถิด
กินได้เถิดก็สดเราได้อัน
กิน
จะมีเหือมีแฮงเด้
เดี๋ยว อย่าทอดได้ไว้ให้เมียเจ้านำเอาเอาน้ำส่งคืนดีกว่าให้เมียเจ้าเผื่อเมียเจ้ามา
เฮ็ดเวียกกัน
แม่นแม่น
โอเค เนาะ
แม่น
แม่น
เผื่อเราย่างมาแล้วหิวข้าว กินได้
น้ำเมื่อยนะ
กินต้นไข่มันนะพอแผดเจ้า
บ่เอาซะ
แม่นคน รอนะเนาะ
เห็นพ่อแพทย์คอมเมนต์เห็นอัน เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าพ่อแพทย์น่า
เราก็
น่าใช้อิ่มบุญแล้วเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น แม่นน้ำขมิ้นของอีมีไร
แม่นอะไรบ่
เราบอกค่ะก็มันน่าไทยอิ่มลาบงัว
เอาไปทั่วเนาะ บ่ได้อิ่มลาบงัวก็น่าใช่ ยอมรับว่า ดีใจได้กินลาบงัวมันนี่
ไอ้กำไพนี่กันสมมุติว่ามีบุญมีศีลเนาะเบ้าลี่บ่เอิ้นแท้
เนาะ เป็นยังนะ
เอาสิ้นบดพ่อได้แท้
กินหลายบ่
บ่ว่าแล้ว
กินหลายบ่
กินหลาย
เนาะคำใหญ่เลย
แบบว่าทุนมีบุญใหญ่ในเฮือนนะเอาชิ้นละสองพันบาทนี่ว่าเพิ่นได้พันบาทนะ
ครับใหญ่เนาะกินหลายเนาะน้องครับพี่น้อง
ให้ดีใจ
กินกินกินข้าวดิ นี่ไหนจะเบิดป่ะนี่ เอาไปให้บอส
เพิ่นให้จะบ่กินข้าวเพิ่นเดี๋ยวนี้กินข้าวพ่อแพทย์ว่ะ
อืม
กิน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 
เข้าไปเราต้อง เข้ามายังไง
มักทั่วเที่ยวพอแพทย์เลียวน้ำลายเทื่อละ เนาะ
อ๋อ
เอาบ่แพทย์
เอาแล้วพ่อแพทย์นะ
อืม
เอา
บอกว่าไม่แต่ว่าพ่อแพทย์เลยนะโอ้ย
ไปกินบ่เบิดคั่วคั่วคั่วตอนแรกมาข้างเพิ่นกินอีก
อืม
ว่าเพิ่นชักน้ำแล้ว เพิ่นกินแล้วจังมื้อเนาะ แล้ว ท่านท่านไหนอยากเข้าคือผีเข้าเด้อ
อืม
อืม คงชิมอิ่มครับบ้าน แม่นั่งรักที่กินนะ เขากินถ่างมาแต่ซอยเนาะ กินบ่ได้ขยะมันละอิ่มเนาะฮะ
แม่น
ซื้อชิ้นตั้งสามโลครึ่ง
บ่มีแนวใส่น้ำแข็งว่าเอาจิ้งน้อยนี่ใส่ได้บ่
หัวแล้ว
นะ
ที่หัวแล้ว
มันนั่นอยู่หรอว่ามันใช้ได้อยู่หรอว่าเก็บ
เจ้าคน
ห่วยก็ถือปืนอยู่น่ะ
เออ
กินตั้งแต่ซอยยังคำบักใหญ่ตู้ขนาด
โหดแห้งเนาะ
ปั๊บ
หมักจิ๊บบ่
มาสิบเอ็ด
กินแม่ชอจุนี่นะนี่นี่ให้เราเท้าลงนี่เราชดนี่
หมดแล้วมันคลำได้เท้าลง
ถ้าเบิ้งนี่นะเราเอาลงนี่เรา
ว่าซอยยังทำไมกระซองชาวหุ่นกี้กันนะ
แม่นค่อยเว้านะ กัดกินรถค่อยเว้าได้
จะอ่อน
โยโยโยบ่ทอกบ่วัด
อันนี้
ตับมันค่อยกินได้บ่ค่อยบ่เคยกินลองมันกันเด้อ
ลองตอดใหญ่แท้นะ
อืม
อืม
พ่อน้องแพทย์ กินมักทั่วเที่ยวเลย
เป็นไงเนี่ย
อืม
นะ
อืม
น้ำครับตัวผมใช้น้ำเอาตัวเที่ยวรอบนึง
อืม
เทียบอสว่าอามันนี่เบิ่งผู้สาวผู้สาวงามผู้ขายนะ
แต่แน่นจะคุ้มข่อยออกกินเพอได้มันนี่เนาะ
อืม
ข่อยบอกออกกันเลย
หมูใหญ่อ่อนแล้ว
พอไปได้ เอาโอ้ใส่
อืม
วิธีสดนั่นบ่สดจะให้มันแซ่บนั่นบ่ฟังเสียงเด้อ
อืม
ขึ้นสมองไหน เนาะ
นี่สุดยอด นี่เห็นบ่บ่บอสนี่
ก็เห็นคลิปใน เฟซบุ๊ก เอาหูดังกินเบียร์
เอาแล้ว
เฮ็ดชาเลิกเพราะว่า
เฮ็ดอย่าลึกย้อมข่อย บ่เฮ็ดบ่ได้เลยข่อย
เนาะ ยอมบ่พอแพ้แต่ก็ได้
แม่น
น้ำเขาหูดังนี่เขายังสิตายแล้วเพิ่นน่ะเอาหูดังกินเบียร์
บ้านไหนตู่น่ะ
จักเห็นคนต่างประเทศนะ
เก่งฮะ
คนใหญ่ๆมีหนวดนะ โคตรรีบเหรอ
บางคนผัดอัน เปิดน้ำก๊อกแล้วอ้าปากใช่แล้วบ่ย่าอันบ่บ่เต็มปากเทื่อมันไหลลงพุงนะ
แบบมันเอาน้ำโค้กขวดใหญ่เนาะโอ้ยอยากน้ำโค้กขวดใหญ่ได้ป่ะเนี่ยกินน้ำแข็งเนาะ
แม่น อ่า
ว้าวไปอยู่หัน
ยากอะไรได้
อืม
บอกกับไพ่ จะกินได้บ่
เห็นดีน้ำอยูนี่
บอกกับไพ่จะกินได้อยู่ว่าถามเขาดู กินได้อยู่ว่า
กินได้อยู่ชัด พุงง่วนได้เนี่ยพุงใหญ่กินมื้อกับบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
อ่ะอิ่มแล้วข่อยนะ ขอบใจได้ป่ะเนี่ย
เอ็มเอ็มเอ็มจบคลิปแล้วพี่น้องอ่ะ ทำนี่นะคลิปนี้ก็ได้
กินนี่ซอย
เอาให้เบิดได้ชอยจุนะฉัน
ซอยจุ